สวัสดีครับ วันนี้มี รูปเหมือนนะครับผม รูปหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ดาวนะครับ วัดบ้านยางตลาดนะครับ วัดยางตลาดนะครับ หรือวัดบ้านย่อนะครับผม จังหวัดยโสธรนะครับ เกจิดังอีกหนึ่งท่านนะครับ ของจังหวัดยโสธรนะครับ สายอีสานเรานะครับผม นี่ครับ เป็นรูปหล่ออุดกิ่งนะครับผม สภาพสวยๆนะครับ พอดีค้น ค้นกล่องพระนะครับ แล้วเจอมานะครับผม ค้นกล่องพระแล้วเจอมา ก็เลยนำมาแนะนำนะครับ มาปล่อยให้เพื่อนๆนะครับ ได้บูชานะครับผม พระองค์นี้นะครับ เป็นพระเก่านะครับ สวยมากนะครับ อองค์นี้ผมไม่ทราบปีจัดสร้างนะครับ แต่ผม ตีว่าน่าจะประมาณปีสองกว่านะครับ องค์ลอยนี้น่าจะสองกว่านะครับ ไม่น่าเกินปีสองห้าสามศูนย์นะครับ น่าจะสองกว่า ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนพอรู้ข้อมูลนะครับ ก็คอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับ องค์นี้ผมไม่รู้ข้อมูลจริงๆนะครับ นะครับ แต่สภาพสวยมากนะครับ ยังสมบูรณ์นะครับ ผิวหิ้งเลยนะครับ คราบฝุ่นคราบอะไรเกาะนะครับผม นี่ครับ ด้านล่างเขียนชัดเจนนะครับ หลวงปู่ดาวนะครับผม ข้างล่างเขียนนี่ครับ เขียนหลวงปู่ดาวนะครับ
กูบอกให้พวกมึงออกไปได้แล้ว
นะครับ
ถ้าพี่ว่าอย่างนั้น
ดูครับผิวนะครับ เป็นผิวลมนะครับ ทองแดงลมดำนะครับผม นี่ครับ เนื้อ เนื้อเก่าได้อายุนะครับ เนื้อเก่าได้อายุนะครับ นะครับ ลักษณะใบหน้าท่านนะครับ นี่ครับ เท่าที่ผมทราบมานะครับ เคยมีในประวัตินะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เขาว่ากันว่านะครับ หลวงปู่ดาวนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม นี่ครับ หลวงปู่ดาวนะครับ เป็นเกจิดังนะครับ เป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ครับ ไม่ธรรมดานะครับ หลวงปู่ดาวนะครับ ชาวยโสธรจะรู้จักท่านดีนะครับ วัดบ้านย่อนะครับผม นี่ครับ วันนี้เอาออกมาแนะนำนะครับ แบ่งปันเพื่อนๆนะครับ นะครับ องค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับผม ปล่อยให้บูชานะครับ เอาสภาพนี้เลยนะครับ มี มีองค์เดียวนะครับ เอาในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับผม นี่ครับ ตกค่าพระก็แค่สามร้อยนะครับ พระแท้น่าเก็บนะครับ
สวัสดีครับ
พระแท้น่าเก็บนะครับ สภาพสวยนะครับ
สวัสดีครับ
ซื้อไปศึกษาได้นะครับ
สวัสดีที่สัวกลับมา
หรือใครรู้ข้อมูล หรือ
ที่ผ่านมาจะมีความคลาดเคลื่อนบางอย่าง
รู้ประวัติหลวงปู่ดาวอยากได้เก็บไว้
ต่อจากนี้ไป
สะสมบูชาศึกษานะครับผม
ที่ดีต่อกันนะครับ
นี่ครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ
ยินดีครับ
นี่ครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อสวยนะครับ เนื้อสวย สวยคมนะครับ แกะได้สวยได้คมนะครับ ใบหน้าท่านนะครับ
พี่จะมานี่ไม่บอกเราอ่ะ เราจะได้ขับรถมาให้
นี่ ใบหูนะครับ แกะได้สวยมากนะครับ เขาโครงหน้านะครับ มีเส้นหน้าผากนะครับผม
อ๋อ
เส้น
มาขัดจังหวะช่วงเจอเจอเจอต่อ
จีวรนะครับ เป็นกลีบคมชัดนะครับ นี่ครับ
ทางเราได้เตรียมของขวัญไว้ให้คุณสัวด้วยนะครับ
ด้านล่างก็สลักชื่อนะครับ หลวงปู่ดาวนะครับ
ว่า คนที่ทำให้คุณสัวต้องเข้าไปพักร้อน
นี่ครับด้านข้างนะครับ มีตะไบเก็บงานนะครับ
และนี่
มีตะไบเก็บงานตรง
คือคุณสัวอยากจะเจอครับ
ช่วงไหล่ช่วงแขนนะครับผม นี่ครับ ร่องรอยการหล่อนะครับผมนี่ครับมีร่องรอยการหล่อประกบนะครับตะไบเก็บเรียบร้อยนะครับ
เฮ้ย นายพูดอะไรอ่ะ
ผมตีว่าปีสองกว่านะครับพระองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่คนไหนสนใจนะครับ อ่าอยากได้นะครับ รูปเหมือนหลวงปู่ดาวนะครับผม องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ รวมส่งนะครับผม
มึงลองไปเช็คว่าจริง
เป็นพระแท้นะครับ เป็นพระแท้นะครับ
จัดการให้เรียบร้อย
นี่ครับ สภาพนะครับ สวยๆนะครับผม นี่ครับ อุดกิ่งนะครับ อุดกิ่งหน้านะครับ พอดีค้นเจอก็นำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ปล่อยแบ่งปันนะครับผม ถือว่าราคาราคา ไปได้นะครับ ราคาแค่สามร้อยนะครับ พระเก่าๆนะครับ พระดีด้วยนะครับ เกจิดังของ จังหวัดยโสธรนะครับผม นะครับ
เฮ้ยร้อนว่ะ
โอเคครับ วันนี้ก็แนะนำนะครับ รูปเหมือนรูปหล่อนะครับ หลวงปู่ดาวนะครับผม วัดยางตลาดนะครับ หรือวัดบ้านย่อนะครับ ของจังหวัดยโสธรนะครับผม
แม่งเล่นกูแสบอีกแล้วเนี่ย
เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็ inbox มาได้นะครับ หรือ add ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ข้างล่างนะครับ
ก็รู้นี่
ข้างล่างรายละเอียดของคลิปนะครับผม
เด็กเดินควยก็รู้จักกัน
ใครสนใจก็ add มาได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ